เพาะพันธุ์เองเลยบ่ครับ
เพาะพันธุ์เอง
อืม แล้วทีนี้เพาะนี่ตาพอจะบอกได้ไหมว่ามันทำยังไงบ้างครับนี่
วิธีการใช่ไหม
ครับผม
นี่ก็มีแค่ถังลูกนี้ลูกเดียวสามารถเพาะได้ปลา
ครับ ฉีดฉีดฉีดที่ปลานี่ตัวปลาใช่ไหมครับ
ใช่ครับปลาหนึ่งขีดคือก็ต้องขีดฉีดหนึ่งขีดพวกนี้มันหากินมันกินเก่งนะปลาดุกรัสเซีย
อืม อืมครับอืม
กินอย่างเดียวให้เวลาไหนกูก็กิน
กินอย่างเดียวเนาะไอ้ตัวนี้กินเก่งก็โตเอาโตเอาเนาะ
ใช่ นั่นแหละ ทำอยู่ใกล้ๆแค่นาทีแคบนี่ก็ทำได้เอาตัวผู้นะ
ทำใกล้ๆบ้านเลยเนาะ อืมอ๋อครับครับครับ
ครับมันจะมีน้ำเชื้อต่อมน้ำเชื้ออยู่คู่หนึ่ง
ตาถ้าเกิดว่ามีคนเขาอยากมาดูงานกับตานี่ได้ไหม
ได้
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้ผมพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งการเพาะพันธุ์ปลาขายครับ หลังจากที่ผมขี่รถผ่านไปหลายรอบแล้วครับบัดนี้ก็ เห็นเพิ่นเฮ็ดแล้วก็อยากไปสอเพิ่นเหลือเกินครับมื้อนี้ก็ได้โอกาสมาฮอดเรือนของคุณตาครับผมบัดนี้ก็สิไปสอให้พี่น้องได้รับชมรับฟังเดี๋ยวนี้แหละครับ พี่น้องครับ ไปกันเลยครับพี่น้องครับ
นี่ก็ปลาทำยังไงก็ได้ใกล้ๆบ้าน ทำเป็น ธุรกิจ มีน้อยทำแต่น้อยก็ได้เนื้อที่แค่แคบๆเราก็ทำได้ นี่ก็ปลา
อันนี้ปลาอะไรตา
มันเป็นปลาทับทิม
ปลาทับทิม อ
ครับผมื
ม โอ้ พี่น้องครับ ปลาทับทิมครับ ไอ้ที่มันลอยๆมันเป็นมันเป็นที่อะไรตา
ไหนครับ
นี่
ตัวนี้น่าจะ
ร้อนบ่
ร้อน
อืม
ไม่ร้อนนะมัน มันช้ำปลาที่คัดมาใหม่
อืม
บ้าง ทำโรงเรือนทำที่พักทำอยู่ใกล้ๆแค่นาทีแคบนี่ก็ทำได้
ทำใกล้ๆบ้านเลยเนาะ ครับ
ถ้าสนใจจะทำ
อืม
พอเราเพาะเสร็จมาเราก็มาขังเป็นล็อกเป็นล็อกเป็นล็อกปลานิลปลานายตะเพียนที่สกนวลจันทร์อะไรก็ไปวางเป็นล็อกเป็นล็อก
อืม ครับ
ลูกค้าต้องการจะกลับ เอาไปปล่อยเอาปลาอะไรไปก็ จัดสั่งจัดส่งไป
ครับ อืม
มากเราก็ส่งถึงที่
ครับ
อันนี้เนี่ยหน่อยก็เจ้าของมาเอาเอง
ครับ
วางแค่นี้ง่ายๆข้างหลังก็ พวกนี้ก็ กระดูกเพิ่งหมดเช้าเนี่ย
อืม
ข้างหลังนี่เราหลังบ้านเรามีเนื้อที่ขนาดนี้
ครับ
เราก็ทำไป นะ ง่าย ตรงนี้ก็เป็นถังนี้ก็เป็นปลานิลไป
ครับ
ปลาหมอไปหมอเทศ วางเป็นล็อกเป็นล็อกเป็นล็อกล็อกไป ก็มีเงินแล้ว
อืม ครับ อืม
ง่ายๆ
เดี๋ยว อันนี้ใช่หมดเลย
ใช่เดี๋ยวพอฤดูกาลหน้าฝนมาก็ ลงเป็นล็อกเป็นล็อกเป็นล็อกเต็ม
ครับ
เต็มนี่แหละ
อันนี้อะไรตาตานี่ทำอะไรไว้นี่
อันนี้คือแหน
แหน
แหนเราไว้เก็บไว้ให้ปลากินไง นี่ละอาหารปลาตะเพียนปลากินพืช
อืม
แหน
เอาแหนมาปล่อย
ปล่อยไว้พอเราเอาพอนี่ปลา เราเอาปลาตะเพียนมาลงปุ๊บเราก็เอาตักตัวแหนมาใส่ให้กิน
อืม
ประหยัดอาหาร
นี่เลย อ๋อครับ
เราจะใช้แต่อาหารท้องตลาดมากเกินไปก็
ไม่ไหวเนาะ
ไม่ไหว
ครับ
สู้ต้นทุนไม่ไหว
ครับ
นี่ สะดวกสบายนะ ยันทำถ้าจะทำเองก็ แค่ เราเอาขี้ควายอ่ะ ขี้ควายเปียกๆนะ
ขี้ควายเปียกครับ
ใช่เอามาสาดลงน้ำลงสระ
ครับ
เดี๋ยวมันก็จะเกิด
เกิดอะไร
เกิดแหนตัวนั้นแหละ
เกิดแหนนี่นะ
ใช่
เออ
แต่ต้องใช้ขี้ควายนะ
ขี้ควาย
ใช่แต่ขี้วัวไม่เป็น
ขี้ควายขี้วัวไม่เป็น
ขี้ควายเปียกๆอ่ะสาดลงสระเลยลงในน้ำ
อืม ครับ
พอประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ก็จะเป็นแหน
ครับ อืม
นี่เลยก็ว่าแหนมันเกิดมาจากไหนนี่เกิดจากขี้ควาย
ไม่ใช่มันกินเมล็ดอะไร กินต้นมันมาไหม
ไม่เกี่ยวนะ
ไม่เกี่ยวครับ
อ๋อเนี่ยเนี่ยมันงอกใหม่ๆเนี่ยเป็นเนี่ย
อืม
เรียกแหน
ไหน
มันไปวางใส่เทใส่ในสระไว้ก็พอเราลงปลาตะเพียนปลานิลปลาใน
ครับ
ปลากินพวกประเภทปลากินพืชอ่ะกินได้ทุกชนิดอ่ะ
ครับ อืม
ก็กินไปเรื่อยพอมันใกล้จะหมดแล้วตักมาใส่อีก
ครับ ตาทำมานานหรือยังครับนี่
ทำก็โอ้ ตั้งแต่ รุ่นแรกมาก็ นานโข
หลายปีแล้ว
ก็ประมาณถึง ยี่สิบสามสิบปีได้มั้ง
ยี่สิบสามสิบปีอืม
ตั้งแต่อายุสี่สิบเนาะมันก็ได้ผมทุกวันนี้มันก็หกสิบฝ่าแล้วเนาะ
ครับผมยี่สิบกว่าปีแล้ว
<laughs>
อืม อันนี้ของตาทำปลาอะไรบ้างครับนี่
ตอนนี้ก็มีปลาดุก
ปลาดุก
ปลาดุกปลาตะเพียนปลานิล
ปลาตะเพียน ปลานิล
ปลาในตอนช่วงนี้ฤดูกาลนี้จะทำเป็นปลากินพืช
อ๋อ พวกปลากินพืช
ใช่ปลาพวกเขาปล่อยปล่อยเขาเลี้ยงปลาในนาข้าวอะไรเนี่ย
อ๋อ ครับ
อ่าอย่างก็ไร่นาสวนผสมเนี่ยเขาจะลงพวกปลากินพืชเนี่ย
ครับ ครับ
ไร่นาสวนผสมคือว่า เรา ปล่อยปลาในสระในน้ำใช่ไหม
ครับ
บนคันมันจะมีกล้วยมีมะม่วงมีอะไรไปแล้วก็
ครับ
ตักเอาน้ำขี้ปลาเนี่ยนะมารด
ครับ อืม
แล้วจะทำให้ต้นไม้สวยงามมาก
ครับ
ไม่ต้องไม่ต้องใส่ปุ๋ยเคมี
อืม ครับ
เนี่ยดูตาตรงนี้ ไปอยู่ใกล้ๆเงี้ยอะไรแล้วก็กินได้ใช่ไหม
ครับ
ต้นเชื้อพลูต้นอะไรแล้วก็ตักน้ำเสียน้ำที่มัน ออกเขียวๆน้ำเสียๆอะไรนะ
น้ำที่เหลือจากเขียวๆเลี้ยงปลา สาดเข้าไป
เทสาดไป
อ๋อครับ
อ่ามันก็กล้วยไปดูบือหวีทางนู้นเครือทางนู้นเบา
ครับ อืม มันจะใหญ่
ไม่ต้องไปใช้ปุ๋ย ท้องตลาดปุ๋ยเคมีไม่ต้องแล้วก็ตักสาดสาดสาดอะไรก็เกิด
อืม ครับ อืม แล้วตอนนี้ตาทำขายทุกวันเลยใช่ไหมนี่
ขายทุกวัน
ของตานี่ ร้านของตาอยู่ตรงอะไรนะ เลี่ยงเมืองสุรินทร์เนาะ
ใช่
เลี่ยงเมืองสุรินทร์
เยื้องเยื้องกับร้านปะรถ
ร้าน อ๋อร้านปะยางติดติดกับไอ้แถวเครื่องช่างอะเนาะ
ปะยางไงนะ ใช่ใช่
เครื่องจักรอะเนาะศูนย์เครื่องจักรเนาะ
ใช่ใช่ ใช่
อืม ขายทุกวันเลย
ขายทุกวัน
ไม่มีวันหยุด
ไม่มี
ปลานี่ก็คือเพาะเอง
เพราะเอง
อืม
ถ้าพวกเป็นปลาบึกอย่างเงี้ยปลาบึกปลาสวาย
ครับ
ปลากระโห้
ตัวพวกตัวใหญ่
ครับปลาจาระเม็ดอย่างเงี้ยเราต้องสั่งเขา
อืม
อืม
อ่า ส่วนทีนี้ตาก็คืออย่างปลาดุกนี่ทำเอง
ใช่
ปลานิลก็ทำเอง
ใช่
ปลาตะเพียนก็ทำเอง
เอง
ตาเพาะเพาะพันธุ์เองเลยบอกครับ
เพาะพันธุ์เอง
อืม แล้วทีนี้เพาะนี่ตาพอจะบอกได้ไหมว่ามันทำยังไงบ้างครับนี่
วิธีการใช่ไหม
ครับผม
นี่ก็มีแค่ถังลูกนี้ลูกเดียวสามารถเพาะได้
ครับ ถัง
และก็ออกซิเจนตัวหนึ่ง
ถังถังเดียว
ใช่เนี่ยถังตัวเนี้ย
ออกซิเจนอันนึง
ใช่ออกซิเจนตัวนั้นนะที่ที่ที่เปิดลมเปิดออกซิเจน
ครับ อืม
แล้วก็เปิด พอเรา
แล้วเอาน้ำน้ำนี่ใช้น้ำอะไรครับนี่
น้ำบาดาลครับเนี่ยน้ำบาดาล
เจาะน้ำบาดาลขึ้นมาเอ้า
ใช่
มัน โอ้ใช้ประปาไม่ได้เนาะ
ประปาไม่ได้คลอรีนกัดตายหมด
คลอรีนกัดตายหมดเนาะ
ใช่
ใช้น้ำบาดาล เราต้องพักไหมครับ ดูดขึ้นมาต้องพักไหม
ไม่ต้องพักใช้ได้เลยเป็นน้ำบาดาลนะ
ใช้ได้เลย ครับ อืม แล้ว
พอเราฉีดแม่พันธุ์พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เสร็จปุ๊บ
เราเราคัดแม่พันธุ์มาจากไหนครับนี่
แม่พันธุ์คือเราสูบมาจากสระเราใช่ไหมขึ้นมาจากสระ
อ๋อเราเราเลี้ยงไว้ในสระด้วย
ใช่เลี้ยงเลี้ยงแม่พันธุ์พ่อพันธุ์ไว้ในสระ
ไว้ในสระทั้ง
พอถึงกำหนดเราจะเอามาเพาะ
ครับ
เราก็หว่านหรือสูบขึ้นมา
ครับ
เราก็มาคัดเอาตัวไหนแม่แก่ๆ
แม่แก่ๆอืม
แม่ท้องใหญ่ๆแก่ๆใช่ไหม เราก็มาฉีด
เอาเอาแม่แก่ๆคือตัวใหญ่ๆไว้ก่อน
ใช่
อ๋อ
ท้องตัวไหนท้องใหญ่ๆนะ
ท้องอ้วนๆเนี่ยเนาะเออครับ
ใช่ ตัวผู้มันจะผอมมันจะมีมีแก่นกระเดาเอ้า
อ่ามี
เหมือนกับคนงั้นแหละ
ครับผม อยู่
นะคือเป็นตัวผู้
ตัวผู้ครับ
ตัวเมียก็เอามาปุ๊บประมาณพอเรามาคัดได้เอาวันนี้เอาสิบแม่
ครับสิบแม่
เอามาฉีด
ฉีดน้ำยา
ครับน้ำยาซื้อ แล้วก็น้ำยาน้ำเอามาฉีด
ครับ
อืม
ครับ
ฉีดปุ๊บสิบสองชั่วโมง
ครับ
เราจะสังเกตถ้า
ฉีดฉีดฉีดที่ปลานี่ตัวปลาใช่ไหมครับ
ปลา ใช่ครับปลาหนึ่งขีดคือก็ต้องขีดฉีดหนึ่งขีด
อืม อ๋อครับ
ปลาหนึ่งกิโลก็ขีด หนึ่งซีซี
อืมครับ
อ่า ครับ ตามขีดจำนวนปลานี่แหละ
ครับ พอฉีดแล้วทีนี้ยังไงสิบสองชั่วโมงเป็นยังไงครับ
ตอนนี้ก็ไข่ก็เริ่ม ทะลักออกเลยใช่ไหมคือยามันมันจะเราที่เราฉีดคือไปเร่งไข่ใช่ไหม
อ๋อ ไข่จะเริ่มทะลักออก อ๋อครับ
ให้มันอยากหกชั่วโมงให้ออกเนี่ย
ครับ ครับ
ให้มันออกก่อนหกชั่วโมงแล้วก็เร่ง
ครับ
เร่งให้มันแรง
ครับ
มันก็พอออกปุ๊บเรามาก็ไม่ต้องทำอะไรเอาผ้าแยงเขียวคือตัวเนี้ย
ครับ ผ้าไข่ผ้าแยงเขียวครับ
ใช่เอามาปุ๊บเรามาปูก็แห้ง
ครับ
ปูในน้ำอย่างเงี้ย
ครับ
ในน้ำที่เราปูปุ๊บเราก็เอา
อืมผ้าแยงเขียวปูในน้ำ
ใช่ ตอนนี้ก็พอรีดมารีดเอากะละมังอย่างเงี้ย
ครับ เอากะละมัง
มารีดไข่รีดไข่ใส่ไว้
รีดไข่ใส่
ใช่
รีดนี่คือการบีบบีบนี่บอกครับใช่ไหม
ใส่ ครับ
บีบเบา
จับแล้วก็หงายหงายปลาขึ้นกับรีดเบาเบาก็พลีดพลีดพลีดไข่มันออกนะ
ๆไข่มันออกมาเองเลย
ใช่
ครับ
พอออกหมดแล้วก็ เก็บแม่พันธุ์พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็เอาลงบ่อคืนพ่อพันธุ์ก็ผ่า
ครับ
ผ่าเอาน้ำเชื้อ
หาน้ำเชื้อ
ใช่เอาตัวผู้นะ
อืมอ๋อครับครับครับ
ครับมันจะมีน้ำเชื้อต่อมน้ำเชื้ออยู่คู่หนึ่ง
อ๋อครับครับ
มา
แล้ว
ผ่ามาได้แล้วก็เอามาใส่กับผ้าแยงเนี้ย
ครับ
แล้วก็ผ่าแล้วก็เราก็ขยี้ขยี้แล้วก็ละลายส่งผสมกับไข่
อ๋อผสมกับไข่ครับ
ใช่ผสมกับไข่เสร็จแล้วเราก็เอามาละเลงไก่ไอ้ที่เราเอาผ้าแยงวางเงี้ย
ครับ
เราก็ละเลงขนไก่ก็ได้
ครับ
เลงเทละเลงเทละเลงให้มันเข้ากันให้มันเสมอกันนะ
เอาไข่สาเอาง่ายว่าไข่ สาดเข้าไปว่างั้นเถอะ
ใช่
อืม เอาก็คือภารกิจนี้นี่ผสมออกมาคือตัวเมียรอดแต่ตัวผู้นี่คือสังเวย
เรียบร้อย
ครับอ๋อครับ
ตาย
แล้วทีนี้
แล้วตอนนี้ก็ ยี่สิบสี่ชั่วโมง
ยี่สิบสี่ชั่วโมง
ถ้าอากาศอย่างนี้นะยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วจะฟัก
ครับ ฟักเป็นตัวเลย
ครับฟักเป็นตัว
อืม
พอฟักเป็นตัวเสร็จเราก็ยกร่างไข่ออก
ครับ
พอตัวก็อยู่นั่นใช่ไหม
อืม ครับ
ไว้ทิ้งไว้นั่นน่ะ
ครับ
อีกยี่สิบสี่ชั่วโมง
ครับ
ปลาก็จะเริ่มลอยตัวว่ายเลยใช่ไหม
อืม ครับ
พอว่ายเสร็จปุ๊บ เราก็เอาไข่แดงอ่ะ
ครับ
ไข่แดงไข่ไก่ไข่เป็ดก็ได้
อ๋อ ครับครับ
เอาไข่เอาเฉพาะไข่แดงต้มให้ให้สุกแล้วก็เอาไข่แดงมาใส่ ผ้าแยง
ครับ
แผ่นเล็กๆอะไรก็ได้
อืม
มาปุ๊บเราก็ละลายในน้ำเนี่ยในในลูกปลานี่แหละ
อ๋อ ครับครับ
ให้มันกินไข่แดงก่อนื
อ มครับ
อ่า กินไข่แดง วันหนึ่ง
ครับ
ให้กินเช้ากับเย็น
ครับ
วันรุ่งขึ้น ลงบ่อดินเลย
อ๋อบอลลูนขึ้นลงบอดีเลย
ใช่เราเตรียมบ่อดินไว้เนาะเราก็เปิดน้ำเปิดอะไรใส่
บ่อบ่อดินนี่ใหญ่ไหม
ก็แล้วแต่เรามีมีเล็กแล้วก็ทำเล็ก
อ๋อ ครับ
ไม่ต้องจำเป็นนะที่ พอลงได้ประมาณ สองอาทิตย์
ครับ
คือสิบสี่วัน
สิบสี่วัน
สิบสี่วันให้หลังแล้วปลามันจะเป็นปลานิ้วแล้ว
ครับ
อ่าปลาหนึ่งนิ้วหนึ่ง
ขนาดนิ้วแล้ว ครับ
แล้วก็สูบขึ้นมาคัด
ครับอ
ตอนนี้คัดื
ม
บางตัวมันก็หากินเก่งก็เป็นสองนิ้วเนาะ
ครับ
ตัวใหญ่มั่งตัวเล็กมั่งแต่เรามาคัดเป็นนิ้วไซส์นิ้วก็นิ้วเท่ากันหมด
อืม ครับครับ
พอนี่แล้วก็คัดลงบ่อเออจาก
อืม
บ่อมัน ตัวมันเล็กเนาะ
ครับ
มันก็โอ้มืดฟ้าหมดเลยเต็มบ่อนะ
ครับ ครับ
พอมาคัดเสร็จแล้วก็แยกเอออันนี้หมื่นหนึ่งบ่อนี้หมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งอยากให้โตเร็วแล้วก็
ครับ
อาหารตัวเนี้ย
อ๋อครับให้หัวอาหารให้อะไรไป
ใช่แช่น้ำ
ตามมานี่ของมันครับ
แช่น้ำเสร็จพอให้มันอืดตัวปุ๊บเราก็มาปั้นเป็นเม็ดเล็กๆก้อนเล็กๆแล้วก็โยน
อืม ครับ
ตามสระไปเรื่อย
อืมให้มันอืดก่อนถ้าไม่อืดเดี๋ยวมันจะ
ใช่ มันพวกนี้มันจะกลากไงมันกินเข้าไปปุ๊บมันจะอืดในท้องเนาะ
ตาย อ๋อครับ ไปอืดในท้องครับอื
ใช่ แล้วทำให้ท้องแตกตาย
มครับโอ้เทคนิคก็คือต้องแช่ไว้ให้มันอืดก่อน
ใช่
มันจะได้ไม่ไปอืดในท้องปลา
นั่นแหละพอนี้เราขยำมันก็เหนียวเนาะ
ครับ
แต่ก็ปั้นคลึงๆก้อนขนาดขนาดนี้เราก็โยนให้ทั่วได้กินทั่วหน้ากันนะ
อืม ครับ ครับครับอืม
วันนี้เราโยนสัก กำมือขนาดนี้
อืมครับ
พอวันอีกสองวันเราก็เพิ่มขึ้นไปเรื่อย
อื มครับ
เพิ่มอาหารไปเรื่อย
ครับ
เราจะจับคือว่าปลาลูกค้าจะสั่งปลานิ้วครึ่งหรือจะสั่งสองนิ้ว
ครับ ครับ
สามนิ้ว
ครับ
เราก็ทำไซส์ให้ได้ได้น้ำหนักนิ้วนั่นแหละ
ครับอืม
อันนี้เราก็ เออครบกำหนดแล้วเราก็โทรไปหาทางลูกค้า
ครับ
บอกคุณลูกค้าครับในตอนนี้ช่วงนี้ปลาได้ได้ไซส์แล้ว
ครับ
พร้อมหรือยังสระที่จะรองรับปลาที่เราจะเอาไปปล่อยใช่ไหมื
ครับ อ ม
เตรียมน้ำเตรียมอะไรเลยเรียบร้อยลงปุ๋ยลงอะไรเสร็จเรียบร้อยปุ๊บก็
ครับ
ตกลงว่าจะลงจะไปปล่อยวันไหน
ครับ
วันที่เท่าไหร่ก็ตกลงกันเสร็จก็เอาไปส่ง
อืม
ไม่ต้องทำอะไร
กี่กี่กี่วันครับที่มัน เลยจากนิ้วหนึ่งไปเนี่ยมันจะ มันจะโต
ถ้าฤดูกาลอย่างนี้นะถ้าอากาศมันไม่เปลี่ยนแปลงอย่างนี้นะมันกินอาหารไปทุกวัน สองอาทิตย์มันก็จะเพิ่มอีกนิ้วหนึ่ง
อืม สองอาทิตย์เพิ่มอีกนิ้วหนึ่ง
ใช่จากนิ้วนะ
สองอาทิตย์
จะเป็นปลาสอง
ได้นิ้วหนึ่ง
ครับ
อีกสองอาทิตย์ก็ขึ้นอีกนิ้วหนึ่ง
ใช่เป็นปลาสองแล้ว
ปลาสองนิ้วเอาครับอืม
ครับ อย่างนั้นนะ เราก็ทำไซส์แค่นั้น
ก็ หนึ่งหนึ่งนิ้วนี่ก็คือประมาณสิบสี่วันก็ได้ขายแล้ว
ใช่
อืม
แล้วแต่แล้วแต่ออเดอร์ลูกลูกค้าเนาะแบบลูกค้าก็ได้ราคาต้นทุนถูก
ครับ
เขาก็เอาไปแค่ปลานิ้ว
ครับ
ลงทุนน้อยจะได้ปลาเยอะ
ครับอืมปลานิ้วนี่เนาะครับเนาะ
ถ้าบอกเขาสะอาดนะถ้าบอกลูกค้าสะอาดก็
ครับ
เอาแค่นิ้วนิ้วครึ่งแค่นี้
อืม
อย่างมากก็ตัวแค่ยี่สิบตังค์
ครับ
แทนที่เราจะซื้อตัวละบาทหรือตัวละหกสิบตังค์เรามาซื้อยี่สิบตังค์เนี่ย
อืม อืม
ฮะบอกเขาสะอาดไงเตรียมบอกลูกค้าต้องเตรียมบ่อให้สะอาด
อ๋อ
ห้ามมีปลาช่อน
โอ้ถ้ามีปลาช่อนอยู่ปลาดุกอยู่ทำไงล่ะครับนี่
นี่แหละคือว่าให้เตรียม
ให้เตรียม
ทางนี้ก็ต้องโทรไปบอกก่อนใช่ไหมปลาพร้อมแล้วแต่ต้องเตรียมบ่อทำความสะอาดบ่อคือสูบให้แห้ง
ครับ ครับ อืม
แล้วก็ทำยังไงสามารถแบบตากบ่อแห้งได้ยิ่งดีให้อย่าให้มีปลาอื่นปน
อือฮึ ครับ
แต่ลงแต่เขาปุ๊บ
ลงแต่เขาเลย
หมื่นคือว่าได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ถึงร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ
อืม แล้วไอ้ไอ้พวกนี้มันเลี้ยงกี่กี่วันมันถึงพอกินได้ครับ ปลาพวกปลาพวกนี้อย่างปลาตะเพียน
ถ้าเรา ตะเพียนต้องนู่นหกเดือน
ปลาตะเพียนหกเดือนปลานิล
ใช่ ก็พอๆกัน
พอๆกันเนาะ
ถ้าพวกปลานิลถ้านิลหมัน
อืม
สามเดือนเขาก็จับ
อ๋อครับ อย่างปลาดุกนี่จะไวกว่าเนาะ
ปลาดุกต้องรัสเซียไว
ปลาดุกรัสเซียตัวไว
ใช่แต่ของบิ๊กอุยอย่างรัสเซีย
อืม
สองเดือน บิ๊กอุยก็ต้องเลี้ยงสี่เดือน
อืม
ถึงจะได้จับ
รัสเซียสองเดือนบิ๊กวีสี่เดือน
ใช่
อืม
มันจะเจริญเติบโต แบบ มันคนละเท่าคนละครึ่งกว่า
อ๋อครับ
พวกนี้มันหากินมันกินเก่งนะปลาดุกรัสเซีย
อืม อืมครับอืม
กินอย่างเดียวให้เวลาไหนกูก็กิน
กินอย่างเดียวเนาะไอ้ตัวนี้กินเก่งก็โตเอาตัวเอาเนาะครับ
ใช่ นั่นแหละ ถ้าเป็นปลาอุยนะอย่าแนะนำอย่าให้ลูกค้าเลี้ยง
ครับ
อากาศเย็นห้ามเลี้ยงอย่าไปเลี้ยงเขาจะไม่กินอาหารเลย
ปลาดุกอุยนี่ห้ามเลี้ยงอ๋อ ครับ
ถ้าเป็นรัสเซียเนี่ยคุณจะเย็นจะหนาวจะร้อน
กินอย่างเดียวอ๋อปลาดุกรัสเซีย
ลุย ใช่
ไอ้ตะกะ <laughs> เออ
ใช่ ถ้าบิ๊กอุยอากาศเย็นปุ๊บถ้าเลี้ยงเป็นอาชีพอย่าเลี้ยง
ครับอืม
เขาจะเลี้ยงเป็นรัสเซียรัสเซียคือเลี้ยงเป็นเลี้ยงเลี้ยงปลาระยะสั้น
อ๋อครับ
แค่สองเดือนครึ่ง
ผมเพิ่งรู้นะนี่เห็นเลยว่าไปซื้อปลาดุกไปซื้อปลาดุกมาเลี้ยงเราก็ไม่รู้เลยพันธุ์อะไรพันธุ์อะไร
ใช่
ไอ
บางทีก็ขายแบบลูกค้าไม่รู้ก็เอาแต่บิ๊กอุยบิ๊กอุยบอกเนี่ยบิ๊กอุยฤดูกาลนี้อย่าเพิ่งเลี้ยงพี่ถ้าพี่เลี้ยงไปแล้วโอกาสเป็นโรคเยอะ
อื
หนาวอย่างฤดูกาล
ม
เมื่อปีนี้ใช่ไหม
ครับผม
อากาศมันเย็นนาน
ครับ
แล้วเขาก็จะไม่กินอาหารเลย
อืม
แล้วโอกาสป่วยเยอะ
อันนี้ตาแนะนำคือรัสเซีย
ใช่
อ๋อ
มันต้องเลี้ยงสลับกันอ่ะ
ครับ
พอชุดนี้เราเลี้ยงบิ๊กอุย
ครับ
บิ๊กอุยสี่เดือน
ครับ
จับสี่เดือนจับอุยปุ๊บ
ครับ
แล้วต่อไปมันจะเป็นปลาระยะสั้นแล้วก็เลี้ยงรัสเซีย
ครับ อืม
รัสเซียสองเดือนครึ่งจับ
ครับ
นะดูมันประหยัด
เท่าตัวเลยเท่าตัวเลย
เวลาไปเท่าไหร่ ใช่
อืม
นี่แนะนำให้เลี้ยง
ก็ราคาราคามันเวลาขายมันก็กิโลเท่ากันอยู่แล้วเนาะ
ก็พอๆกันทุกวันนี้ก็มีเทคนิค พวกเอาปลาเนี่ยมาลงบัวนี่
อืม ครับ
ปลารัสเซีย
ครับ
จะลงพอตักมาให้ลูกค้าดูถามลูกค้าบอกเป็นปลาอะไรเขาบอกบิ๊กอุยไม่ใช่เป็นปลารัสเซีย
อืม
มันจะสีใสเหมือนกับปลาปลาดุกนาไงนะ
รัสเซียสีใสบ่
ใช่
อืม
ถ้าเราใส่ในถังอย่างนี้นะ
อ่าฮะ
ถ้าเป็นถังปูนจะออกสีดำ
อ๋อ
จนถ้าเลี้ยงในในกระมังอย่างเงี้ย
ครับ
โอ้บิ๊กอุยยังไงงั้นแหละ
ครับ
ถ้าคนไม่เคยรู้จัก
เอาถ้าไปเลี้ยงในบ่อดินเราจะแยกออกไหมว่า ไอ้บ่อบ่อดินที่เราขุดบ่อดินตื้นๆเนี่ยเราจะแยกรัสเซียกับบิ๊กอุยได้ยังไงครับ
บิ๊กอุยคือ ตามตัวปลามันจะเป็นจุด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 เหมือนกับตาช่าง
อ๋อบิ๊กอุยเป็นจุด
ครับ
รัสเซียไม่มีจุด
ไม่มีจุด
อ๋อนี่คือข้อสังเกตง่ายๆเด้อพี่น้องเด้อ
ไม่มีลาย อ่า
ครับ
บิ๊กอุยคือมีลาย
อืมครับ
นั่นแหละของแท้
ครับ อืมอันนี้ตาตำทุกปลาเลยใช่ไหมนี่
ทำทุกปลา
ทำได้ทุกปลาเลยใช่ไหม
ตอนต้องถ้าได้ทุกปลาก็ต้องช่วงหน้าฝน
อ๋อ ปลาตะเพียนปลานิลปลาจีนปลาอะไร
ใช่ใช่ใช่
ปลายี่สุกอะไร
ใช่นั่นแหละปลานวลจันทร์ปลาอะไร
ทำ ปลานวลจันทร์นี่ตาทำได้หมดเลยเพาะพันธุ์ได้หมดเลย
ใช่ ถ้าเราทำไม่ได้คือเป็นปลาบึก
อืม
ปลาปลากดเหลืองก็ทำได้แล้วปลาโชนก็ทำได้แล้ว
อ่ะฮะ ครับ
ตอนนี้นะ
ครับผม
บ้านเราปลาบึก ปลาบึกกับปลาสวายปลากระโห้
อืม ครับ
แล้วก็พวก ไอ้ปลาแรดต้องสั่งเขา
อืม อืมเพราะว่าพื้นที่เราไม่พอเนาะ
เพราะละ ใช่
ครับ
ไม่พอไม่ว่าเพราะ พื้นที่บ้านเรามันต้องใช้น้ำน้ำไหลไง
อ๋อ
พวกทำเลี้ยงปลาบึกปลาสวายอ่ะ
อ๋อพวกปลาบึกปลาสวายมันต้องใช้น้ำไหล
แต่เพราะน้ำไหล
แต่ถ้าถ้าให้ตาทำตาทำได้อยู่แต่ว่ามันผิดที่ระบบน้ำเฉยๆอ๋อ
ใช่ พอเราใช้อยู่น้ำนิ่งใช่ไหม
อ๋อเข้าใจแล้วครับผม
พอพวกปลาสวายพวกอะไรต้องใช้แม่น้ำน้ำไหลอยู่ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยหมุนเวียนอยู่นั่นน่ะ
ครับ ครับ อย่างอย่างน้ำเนี่ยเราทำเนี่ยมันจะต้องมีสูตรมีอะไรไหม
ไม่มีนะ
มี
ไม่มี
อ๋อไม่มีเนาะ
ถ้าถ้าน้ำบาดาลเราแห้ง
ครับ
ไป ตักน้ำไปดูดเอาน้ำตามห้วยห้วยเสน่ห์อย่างนี้นะ
ครับ
เรามาก็มาถึง
อืม
มาถึงก่อนที่เราจะเพาะ เรามาพักน้ำเอาน้ำมาใส่ไว้ในถังนี้ในในกระมังนี้ใช่ไหม
อืม อืมครับ
เราก็ใช้เป็นตะกร้าหรืออะไรก็ได้
ครับ ครับ
แล้วเรามี ผ้านวมเก่าๆอ่ะ
ครับ อือฮึ
มาวาง
ครับ
วางเสร็จแล้วก็เปิดน้ำใส่
ครับ
เขาก็กรองอ่ะ
อ๋อ
มันไม่มีไม่มีสารไม่มีอะไรร่วงออกไปตะกร้าใหญ่ๆเนี่ย
ครับ
เปิดน้ำแล้ววางวางไงผ้านวมเก่าๆอ่ะ
ครับผม
แล้วก็เทเปิดน้ำลงไป
อืมครับผม โอ
รับรอง้จะไม่มีไรมีอะไรไม่มีอะไรทั้งสิ้นอ่ะ
ครับ
สะอาดเปี้ยวเลย
ได้ฟังนี่เหมือนเหมือนง่ายเนาะตาเนาะแต่ว่า
ครับมันก็ต้อง
เหมือนเหมือนกับเราฟังก็ก็จริงแหละแต่ว่ามันได้ต้องลงมือทำเนาะมันถึงจะเข้าใจเนาะ
ให้เราทำมานานมันก็ ครับ
ได้เห็นอย่างนี้ผมผมได้ฟังตาแล้ว มันเหมือนจะง่ายแต่ว่าถ้าให้ทำมันก็คงไม่ถูก แล้วถ้าเกิดว่าตาถ้าเกิดว่ามีคนเขาอยากมาดูงานกับตานี่ได้ไหม
ได้
ได้เนาะ
ใช่
อืมตาตามีเบอร์โทรไหม
มีครับ
เบอร์เบอร์อะไรครับ
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์หนึ่ง
แปดห้า
แปดห้า
สี่หนึ่งเจ็ด
สี่หนึ่งเจ็ด
โอเค
โอเคตาชื่อตาอะไรครับ
จะส่ง
ตาส่งเนาะครับอืมอยู่สุรินทร์นะครับพี่น้องผู้ใดอยากสิหัด วิธีการ อ่าเพาะปลานะครับก็มาสามารถมาศึกษา ดูงาน กับตาเลยครับผู้ใดอยากสิไปรู้ศิษย์ตาก็มาเด้อครับ ก็โทรหาเพิ่นเด้อเพิ่นสิรับเพิ่นบ่รับก็ คุยกันเองนะครับเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ผมก็มา ชี้ทางให้ซื่อๆนะครับ ก็ได้แต่เป็นผู้บอกนี่แหละครับส่วนการลงมือเฮ็ดก็เป็นหน้าที่ของพี่น้องนะครับได้ฟังซื่อๆมันก็คือจังไงแต่ถ้าเกิดว่าได้มาจับมีคนพาเฮ็ดนี่คือสิเข้าท่าคือสิไปได้ครับพี่น้องก็มา หาตาได้เด้อครับ อืมโอ้ทีนี้ตา แล้วทีนี้ ตาขายวันวันหนึ่งนี่ได้ประมาณเท่าไหร่ครับตา
กำหนดไม่ได้ช่วงนี้เพราะฤดูกาลนี้ส่วนมากลูกค้าก็จะเลี้ยงปือก็เลี้ยง
กำหนดไม่ได้เนาะ
ไม่เท่ากับมือสมัครเล่น
อืม
ทำถังปูนเขาก็เลี้ยงได้ร้อยสองร้อยตัวเงี้ยอย่างนี้เขาก็เลี้ยงได้ประมาณห้าร้อยตัว
อ๋อครับครับครับ ครับ อ
ถึงนี้นิดหน่อยืถ้าเอาให้เป็นจริงเป็นจังก็เป็นหน้าฝน
มครับ หน้าฝนเนาะหน้าฝนจะได้เยอะเนาะ
ครับ ใช่
โอ้พอดีวะนี่ถ้า ทำตัวนี้แล้วก็ ใส่กับหน้าฝนเนี่ยพอดีเลยเนาะ
ใช่
อืม นี่แหละนี่แหละผมขี่รถผ่านมานี่มาสุรินทร์นี่ผ่านมามาเห็น ขายเต็มอยู่ เนาะก็เลยนี่แหละมาขอความรู้จากตาเนาะ ครับ อ่าพี่น้องคนไหน อยากหูอยากเห็นก็มาเรียนกับตากับมาเด้อครับพี่น้องครับ อืมมื้อนี้ก็ความรู้ก็ มาก็ถึงเวลาโอเคแล้วครับถือว่า มารบกวนตาโดนแล้ววันนี้ก็ ต้องขออนุญาตตาเมื่อก่อนเด้อครับพี่น้องครับครับพ่อแม่พี่น้องครับเป็นจั่งใดแหน่ได้ฟังตาเว้าแล้วรู้สึกจั่งใดนะครับ ในความคิดผมผมก็ว่าเพิ่นบอกบ่ปิดบ่บังได้ครับพี่น้องครับ นี่ครับร้านเพิ่นก็เพิ่นก็เปิดร้านอยู่นี่เด้อครับพี่น้องครับเส้นเลี่ยงเมืองสุรินทร์นี่ครับ เส้นเลี่ยงเมืองสุรินทร์ร้านเพิ่นที่อยู่ เลยจาก อิหยังก็หม้องเครื่องจักรมาหน่อยหนึ่งครับที่ขายอยู่ตายายสองคนนะครับพี่น้องครับผู้ใดอยากศึกษาเพิ่มเติมก็มาปรึกษาเพิ่นได้เด้อครับผู้ใดสิลงปลาลงหยังก็มาปรึกษาเพิ่นนะครับ ในเรื่องของปลานี่ให้ปรึกษาเพิ่นครับ ได้เบิ่งแล้วนี่เป็นจั่งใดแหน่พี่น้องมักอยู่น้อครับน้อจั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมแหน่เด้อครับพี่น้องเด้อแล้วผมสิไปหาคลิปดีๆนะครับไปเสาะไปสอหาความรู้เรื่องการเกษตรมาสู่พ่อแม่พี่น้องได้รับชมรับฟังอีกครับพี่น้องครับสวัสดีครับผม